กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่าน อาครับตอนนี้ทางแอดวิไลกะ มาอยู่ที่ ไฮ่มันนะครับ มาปลูกมันนะครับ อ่าช่วงเช้าก็ได้ปล่อยคลิปตัวเลขแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันไปแล้ว นะครับ คือแอดวิไลบอกไว้นะครับ ว่าช่วงสายๆจะได้ออกมาปลูกมันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นนะครับ เวลาก็ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยครับปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าบ่หลายนะครับ เอฟ ซี ประมาณสองไร่ นะครับ มันบ่หลายนะครับพ่อ พ่อได้แก้ขัดในช่วงนั้น เดือนกันยา นะครับ กันยาตุลาช่วงนี้นะครับ จะขุดมันอ่าเป็นซิเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนี่บรรยากาศนะครับ อ่า เอาครับมาในคลิปนี้นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมอ่าถึงว่าจะมา อายุให้มันสวนมันนะครับ อ่าเพิ่งปลูกเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ แอดวิไลจะกลับเข้าบ้านแล้วก็ จะเอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมในคลิปนี้นะครับ จะเป็นสำนักใดนั่น เอาเฮารอไปติดตาม เดี๋ยวแอดวิไลมีที่เด็ด ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ว่าจะเป็นสำนักใดนั่นนะครับอ่าไปเจอกันที่ ครับในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้แอดวิไลจะกลับไปกินข้าวครับช่วงบ่ายโมงกว่าๆแล้ว เริ่มหิวแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าครับตอนนี้อ่าทางแอดวิไลครับก็กลับมาจากอ่าสวนมันหรือว่าไฮ่มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าปลูกเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาบ้าน อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับ อาจจะมีตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน ตั้งแต่เกินหัวคลิปนะครับ ตั้งแต่เกินต้นคลิปกัน เอาครับมาในคลิปนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มาช่วงบ่ายๆนะครับหลังจากแอดวิไล นะครับไปปลูกมันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลูกมันเสร็จแล้วก็มีตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ทางแอดวิไลนำนะครับ เอาครับมาในคลิปนี้นะครับได้มาแล้วนะครับ ปู่ส่งมาให้แล้วนะครับ แนวทางครับ ปู่เขมรนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปู่ได้ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นสถิติงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะครับเลขติดปู่เขมรไม่มีห้านะครับ มีแต่ หนึ่ง สอง สี่นะครับน่าเสียดาย ถามมีหานะครับแตกหกห้าตรงๆแน่นอน นะครับมีตั้งแต่หกหนึ่ง หกสี่นะครับ แต่ว่าเหล็กวิ่งปูวิ่งหกกับสองนะครับแนวทางชุดบนแตกหก หกห้านะครับน่าเสียดาย หก สี่ หก หนึ่งนะครับ ศูนย์ หกนะที่ปู ให้มาหกชุดนะครับ น่าเสียดายทางเลขติดปู่เขมรมีหานะครับ แนวทางแตกหกหาแน่นอนน่าเสียดายเฉียดซิวนะครับแต้มเดียว แต่ว่าเลขวิ่งของปู่ยังมาให้เห็นนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลมาเช็คเบิ่งคอมเมนต์นะครับ การดูคลิปบางท่านอาจจะดูไม่จบนะครับ อาอาจจะดูไม่จบนะครับอ่าของเก่าเบิ่งผ่านไปเดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอพร้อมกัน แนวทางไม่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งนะครับชุดจับคู่เสียดายหกสี่นะครับ แนวทางชุดบนแตกหกหกห้านะครับ เบิ่งคลิปเข้าเบิ่งให้จบนะครับเขาจะได้เข้าใจในตัวเลขแนวทางนะครับ ดูแต่ต้นจนจบนะครับ อ่าเพราะว่าแอดวิไลมาอ่านเมื่อคอมเมนต์บางท่าน ตามเบิ่งตามคอมเมนต์นะครับคล้ายๆจะดูคลิปไม่จบนะครับเลยบ่เข้าใจ แอดวิไลกันคิดว่าแอดวิไลอธิบายคักอยู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เรื่องตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก อธิบายอย่างละเอียดนะครับ เอาครับ แนวทางของปู่เขมรจะเป็นสูตรมัดรวมนะครับเป็นบนล่างอ่าหวดที่แล้วปูวิ่งหกกับสองนะครับอ่ามาเบิ่งงวดนี้นะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับ อากาศร้อนแห้งนะครับ เอฟ ซี แอดวิไลเกือบปลูกมันไม่เสร็จร้อนแห้ง ก็เลยอดทนเอานะครับก็เลยเสร็จวิ่งวันนี้แปดกับ สี่อ่าปู่เขมรวิ่งแปดกับสี่ งวดที่ผ่านมาวิ่งหกกับสองเด่นหก อ่า นี่คือเลขวิ่ง เป็นสูตรมัดรวมนะครับเป็นบนล่าง เอางวดนี้ก็ได้หกคู่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับหกคู่เหมือนเดิม อ่าบน บวกล่าง เอาครับอากาศร้อนเขาก็จะไปร้อนน้ำอากาศครับใจเย็นๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ อาจับคู่คู่แรกนะครับ แปดห้าครับ แปดสาม ปู่เขมรจะมาคลิปเดียวจบนะครับเน้นย้ำให้พร้อมเลยแปดหนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สอง สี่ครับ มีแค่หกชุด คู่สุดท้ายสอง สี่ อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอ อ่าทั้งสองชุดเบื้องตัวเน้นย้ำก่อน อ่างวดนี้นะครับ ปู่เขมรวงกลมไปที่แปด สำหรับเลขวิ่งนะครับวงกลมไปที่แปดเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่ามักน้ำปูบอวงกลมไปที่แปด วิ่งสี่กับแปดแนวทางสูตรมัดรวมบนล่าง อ่าชุดสองตัวเน้นย้ำให้สองคู่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วงกลมไปที่แปดห้า คู่ที่สองครับ แปดหนึ่ง สองคู่เน้นๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอ ทั้งของเก่าของใหม่นะครับอ่าของใหม่เขาแต่เล็กวิ่งนะครับชุดประกบคู่เฉียดฉิวก็คือแตกหกสี่ แนวทางชุดบนงวดที่ผ่านมานะครับแตก หก หก ห้า อ่าของปูมิเตอร์หกสี่นะครับน่าเสียดายแต้มเดียวแต่เลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่นะครับ อ่าเข้าตัวเน้นเลยครับเลขวิ่งนะครับเข้าตัวเน้นเป็นหก หกห้านะครับ อืม น่าเสียดายงวดนี้นะครับเอาไม้ปูวิ่ง สี่กับแปด อ่าแนวทางบนล่างแต่ว่าเลขวิ่งปูเด่นไปที่แปดครับงวดนี้ สิบหกตุลาคมดู ดูวันที่ให้ดีนะครับ อ่าชุดจับคู่ครับทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจของ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งแปดห้า แปดสาม แปดหนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่เป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งสคริปต์ให้ดี อ่าปูเน้นย้ำมาให้สองคู่เน้นๆเลยนะครับ แปดห้ากับแปดหนึ่ง แปดห้า แปดหนึ่งแนวทางบนล่าง เอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกัน อาขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์อาคอมเมนต์เข้ามาครับถามข่าวถามข้าวออกความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางใดนะครับ เอาให้อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับเอาก็ต้องไป อ่าอีกอย่างไรนะครับตัวเลขแนวทาง เซียนแต่ละเซียน แต่ละสำนักหลวงปู่หลวงตาต่างๆล้วนแล้วแต่อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคน เอาแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคลิปนี้ ช่วงบ่ายๆหลังจากกลับจากสวนมันเสร็จเอาแนวทางมาฝากกันแนวทางปู่เขมร อยู่ดีมีแห้งสกๆมันๆกับแนวทางของปู่ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ